You make me feel so.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับ วันนี้จะมาให้ดูตัว เจ ดี Cut นะครับ เจ ดี Cut เป็นของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับ แต่ว่า เราจะมาทำการใส่กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า เอส อาร์ ไอ บังลม นะครับ ก็ ตัว เจ ดี Cut ซื้อยกชุดมันจะเป็นแบบนี้ ของปาวาน รหัสพาร์ทนี้นะครับ ไปเบิกศูนย์ได้เลย ใส่ด้วยกันได้ แต่ว่าต้องทำการเปลี่ยน ชุดลูกปืนวันเวตัวนี้ ลูกปืนวันเวตัวนี้ไม่สามารถใส่กับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก่าได้ ต้องยกชุดของเก่ามาแปลงใส่ ไม่ได้มาแปลงใส่ครับ เอามาใส่ตัวนี้ เรายกชุดตัวนี้เก็บไว้ ชุดเฟืองเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการ เบิกชามใหม่นะครับ แล้วไม่อยากซื้อตรงรุ่น เพราะว่าตรงรุ่นราคาตัวหนึ่ง สองพัน กว่า ตัวนี้อยู่ประมาณพันเดียว หรือพันนิดๆ แล้วแต่ร้านค้านะครับ ก็ลองดูเป็นทางเลือกสำหรับ เพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการเปลี่ยนชุดลูกปืนให้ดูว่าเปลี่ยนยังไง แล้วก็ตัวนี้ เบิกใหม่แล้วก็ตามด้วย ผ้าคลัตช์ด้วยนะครับ ผ้าคลัตช์ก็ควรเปลี่ยนใหม่ตาม อันนี้ก็จะเบิกเป็นแท้เหมือนกัน รหัสพาร์ทนี้ใช้ด้วยกันได้หมดของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชุดนี้ก็เป็นชุดผ้าคลัตช์อันนี้คือแท้ Honda เลยนะครับ แท้ Honda เลย ผลิตที่ประเทศไทย สองชิ้นนี้แคปหน้าจอไว้แล้วไปซื้อนะครับ เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้ดู อันนี้ก็ตัว ของ ไอบังลมนะครับ ตัวบังลมหรือตัวเก่า ตัววันเวเนี่ย มันจะต่างกัน เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ มันจะต่างกันแค่ที่ลูกปืน ที่เหลือคือเหมือนกันหมดสำหรับคนที่จะเปลี่ยน ทั้งทั้งตัวนี้นะครับสำหรับรถที่มันหอนแล้ว เฟืองที่มันหอนแล้ว ตัว ตัวความสูงตัวความยาว เท่ากันหมดทุกอย่างเหมือนกันหมด เฟืองเหมือนกัน ขบกันได้เหมือนกันหมด นี่ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ เดี๋ยวเอาคีมหุบ แล้วก็ถอดออก แล้วต้องเอาตัววันเวตัวนี้มาใส่ เพราะว่าต่างกันที่ตัววันเวอย่างเดียว ความโตอะไรเท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมด เดี๋ยวผมทำการถอดตัวนี้ก่อน ตัววันเวก็ถอดเก็บไว้นะครับ ของตัวปลาวาฬ ใช้คีมหุบ หุบตัวกิฟล็อกออกได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็เอาผ้ารองไว้แล้วก็เคาะลง ระวังมันเด้งหายนะครับ อืม นี่ ชุดนี้ก็เก็บใส่ถุงไว้ก่อน ผมจะเก็บใส่ถุงของมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ก็คือตัวของที่มันใช้ได้อย่างเช่นสปริง หรือลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูก่อนว่ามันจะใช้ด้วยกันได้ไหม อันนี้ผมเก็บใส่ถุงไว้ก่อน ป้องกันการหาย แล้วก็แยกชุดด้วยว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่า อันนี้มาถึงตัวของตัวเก่า ตัวไอเก่า บังลม อาจจะมีขี้ตะกันหน่อย อ่ะ ตัวคลิปก็ได้ออกมาหมดละ อันนี้แยกไว้ เราก็เคาะเหมือนเดิม ชุดนี้ออกมาหมด เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปล้างตัวนี้ ตัวเก่าแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ชุดตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะต่างกันแค่ตัวนี้ อันนี้ของตัวเก่า อันนี้คือปลาวาฬตัวใหม่ เดี๋ยวเราล้างตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ กระบวนการก็คือเราจะใช้ตัวนี้แค่ของเดิม ที่เหลือพวกลูกปืนสปริงเราจะใช้ของใหม่ทั้งหมด ก็วางเข้าไปได้เลย แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำการเรียงสปริง ตรงขั้นตอนนี้มันต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือไขควงแบนตัวเล็กๆ เอาไว้สำหรับใส่ ใส่สปริงเข้าไปแบบนี้ ผมจะไล่ใส่เข้าไปก่อนแล้วกัน อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับตรงนี้ แต่ก็ใส่เข้าไปในร่องของมันแหละอย่าใช้จาระบีทานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจาระบีมันละลายแล้วเดี๋ยวมันจะไปโดนผ้าคลัตช์มาทำให้ผ้าคลัตช์ลื่นได้ ใส่เข้าไปเราก็เกลี่ยสปริงให้มันเข้าไปในร่อง แล้วก็ตามด้วยเม็ดลูกปืน อันนี้เราก็ใช้ตัวของปลาวาฬเหมือนกัน ตรงนี้มันอาจจะใส่ยากนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นวันเวย์ หรือใครมีเทคนิคยังไงใส่ก็ลองดูนะครับ อ่ะ นี่ไปเม็ดแรก เราจะใส่แบบนี้ไปจนครบ เดี๋ยวผมตัดคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวทำการใส่ลูกปืนแบบนี้ สปริงนั่งบ่าแบบนี้ แล้วก็มีลูกปืน เดี๋ยวเราจะใส่เรียงไปแบบนี้จนมันครบทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ได้ประกอบเสร็จแล้ว วิธีการก็ใส่เข้าไปให้มันครบ จากที่ผมดูเมื่อกี้ก็คือใส่เม็ดลูกปืนเข้าไปก่อน เราค่อยใส่สปริงที่หลังง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็ประกบเข้าไป แล้วก็ ตัวกิฟล็อกก็ใช้ของใหม่ไปเลย นี่ สำหรับ เพื่อนช่างหรือว่า น้องๆที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ ใส่เข้าไปแล้วประกบแหวนแล้วเทสด้วย มันต้องหมุนได้ทางเดียว ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่า one way แบบนี้ หมุนได้คล่องตัวต้องลื่น แบบนี้ นะครับ ก็โอเค จบเพียงเท่านี้สำหรับ ตัว เจ ดี Cut ตัว ปลาวาฬ ตัวปลาวาฬตัวนี้ แล้วก็ตัวบังลมตัวเก่า อยากจะใส่ก็แค่เปลี่ยน สับตัวนี้มาใส่นะครับ ตัว one way มาใส่อย่างเดียว ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.